สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึงนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตร1นะคะ งวดประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2564 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ พี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนเรา ก็มาดูผลของวันที่ 8 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าดูสิจะไปฟังคำเตือนแล้วน้องบึง มึนๆแล้วพี่น้องจ๋า มาดูผลนอยเฉพาะกิจนะคะนอยเฉพาะกิจออก 1 2 3 เด่น 2 มานะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่า 2 3 น้องบึงไม่มีเนาะข้าม 2 3 นะคะ ส่วนล่าง 3 6 นะคะ 3 6 ก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน พิเศษบนออก 0 3 7 นะคะ 37 เข้าตารางกำลังวันนะคะ พี่น้องจ๋า มาตารางกำลังวันนะคะ ส่วนล่างออก 18 น้องหวึงมี 81 นะคะ เข้าที่ตัวกลับนะคะ ปกติบนออก 550 นะคะ 550 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 87 87 ตารางกำลังวันก็เข้าอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ตารางกำลังวันเข้า 2 คู่แล้วเนาะ เข้า 37 แล้วก็ 87 นะคะ อันนี้ตารางกำลังวันนะคะ ส่วน VIP บนออก 090 นะคะ 90 ก็ไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 43 น้องหวึงมี 34 ตัวที่ชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าที่ตัวกลับทั้ง 2 คู่เลยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามฮานอยสูตร1ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าตารางกำลังวันเข้า 2 คู่เนาะก็เข้า 37 แล้วก็ 87 ส่วนตัวเจาะน้องบึงเข้า พิเศษล่างเข้าตัวกลับเนาะออก 18 น้องบึงมี 81 แล้วก็ VIP เข้าล่างออก 43 น้องบึงมี 434 นะคะ พี่น้องจ๋า รวมแล้วก็เข้าไปที่ 4 คู่เนาะพร้อมกับตารางกำลังวันนะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ 9 นะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันที่ 9 กันเนาะ วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9วันที่ 9 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ น้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็ อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาดูกันนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตร1นะคะ ดู มาดูตารางกำลังวันนะคะพี่น้องจ๋าดูตารางกำลังวันน้องวึงก็ขีดผิด กินยาแก้ไข้ลงไปแล้วก็เป็นมึนๆงงๆพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนะตารางกำลังวันนะคะก็จะมี6นะคะ มี1มี2แล้วก็มี3นะคะส่วนตัวเด่นก็คือ6กับ4นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้นะคะ แล้วก็จับกับตารางกำลังวันได้นะคะพี่น้องจ๋า มาดูตัวเจาะกันนะคะ สำหรับตัวเจาะของ6เนาะ6ก็จะมี6 2 6 3 6 9นะคะ6 4นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องมือจะขีดไว้ให้นะคะถ้าชนชอบก็ตามได้นะคะ ส่วน4นะคะก็จะมี4 3 4 8 4 9นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกัน86 40 74แล้วก็58ด้วยนะคะ มีตัวที่ชื่นชอบไหมเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ64นะคะพี่น้องจ๋าอยู่เทิงๆเด้ออยู่ข้างบนเด้อ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกันนะคะ เป็นอีกคู่หนึ่งเนาะเท่ากับ6ก็จะมี62 63 64 69นะคะ ตัวที่น้องจะออกมานะคะ สำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋านี่แหละข้อยก็มัก64นี่แหละพี่น้อง69 48ส่วนชุดกันนะคะ68กับ58นะคะอันนี้คือน้องหวึงชอบส่วนตัวนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าพี่ๆชอบก็ตามได้นะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ หรือว่าไม่ชอบตัวที่จับคู่ให้ก็จับในตารางกำลังวันกับ ตัวเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋าน้องหวึงยกให้เห็นชัดๆนะคะ จะได้จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าป้องกันการลืมแล้วก็ นำไปพิจารณาดูก่อนเนาะพี่น้องจ๋าเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านหรือว่าตัดไปเลยได้ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบมีตัวไหนในใจก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านจ้า ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้น้องหวึงก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ